เย้ เค้กสวยจังเลยอ่ะ โอ้ไม่นะ นี่มันลาบูบูตัวร้ายและร้ายกาจมันกำลังกินเค้กของหนู โอ้โห ดูสิ ฉันมีลาบูบูสองตัวแน่เดี๋ยวนะ มันจะกินหมดเลยอะ อ๋อดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น งั้นก็หนูให้ทุกคนทำเค้กลาบูบูใหม่ให้หนูด้วยนะ ได้เลย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ก่อนอื่น เอาช็อกโกแลตมา จากนั้น ต้องหักใส่หม้อ และเราจะละลายมัน เปิดเครื่องและก็รอ เยี่ยมเลย มันเริ่มละลายแล้ว สุดยอด นี่แหละที่ฉันต้องการ สมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็ต้องเทใส่ในแม่พิมพ์ทรงกลม ค่อยๆเกลี่ยช็อกโกแลตให้ทั่วแม่พิมพ์ และเราต้องทำให้มันเซ็ตตัว เพราะงั้นมาใช้สเปรย์แช่แข็งกันเถอะ เร็วและก็สมบูรณ์แบบ ช็อกโกแลตเซ็ตตัวแล้ว เอาออกจากแม่พิมพ์ เอาเค้กมา และเราจะประกอบเค้กในช็อกโกแลตกัน ชั้นเค้กครีม ทำต่อไปหลายๆชั้น วิเศษ มันต้องอร่อยเหลือเชื่อ ฉันคิดว่าน่าจะพอแล้วและจากนั้น เอาทั้งสองชิ้นมาเชื่อมต่อกัน แบบนี้ สำเร็จลูกบอลที่สมบูรณ์แบบ ฉันนี่เก่งที่สุดโอ้ยหลุดมือ ใครก็ได้จับมันทีไม่นะอย่าให้มันตกแตก ฉันต้องไปรับมันเองแล้ว และโอ้ใช่สำเร็จ ไม่เสียแรงที่ฉันเล่นเบสบอล โอ้ขอบคุณขอบคุณ ทีนี้ฉันก็ได้เวลา ทำหน้าตาของเค้กกัน และต่อไปเอาครีมมาด้วยหัวบีบแบบนี้เราจะทำให้เหมือนขนสัตว์ ฉันคิดว่าออกมาสวยมากเลย ใช่เป็นอย่างที่ฉันต้องการ ได้ขนสัตว์แล้ว คุณยายคิดว่าไง โอ้เหมือนจริงมากๆเหลือแค่ต้องเพิ่มหู และเราก็ได้เค้กลาบูบูแท้ๆอย่างที่โซฟีน้อยอยากได้เลยและคุณย่าล่ะ งั้นของย่าจะง่ายกว่า ย่าตัดสินใจจะทำพายสูตรพิเศษของตัวเองด้วยแยมโฮมเมด เทลงไปในแม่พิมพ์ ในนี้ก็มีแป้งอยู่แล้วและจากนั้นเราจะทำหน้าของพายด้วยรีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆและจากนั้นก็ตัดส่วนเกินออก แต่ครั้งนี้ย่าจะไม่ทำตาข่ายธรรมดา ย่าจะทำเป็นหน้าของเล่นชิ้นโปรดของหลานสาวโซฟี ลาบูบูไงเธอต้องชอบแน่ เอาไปเข้าเตาอบ และก็รอ เจสแล้วเธอล่ะมัวเล่นอะไรอยู่ต้องทำอาหารแล้วนะ โอเคงั้นก็มาเริ่มกันเลยฉันต้องการหมากฝรั่งโซฟีชอบมากเลยนะหมากฝรั่งเยอะๆจากนั้นก็นวดด้วยมือ และก็แบ่งเป็นสองส่วน มันทำให้รู้สึกเหมือนดินน้ำมันเลยอะ เพราะงั้นฉันจะปั้นลาบูบูด้วยตัวเอง เอาล่ะทีนี้ต้องเอาส่วนประกอบต่างๆมาประกอบกัน ออกมาเจ๋งสุดๆเลย และก็มีกลิ่นหอมด้วยอ๋อแล้วแล้วกลิ่นนี้มาจากไหนอะ โอ้พายของย่านี่เองดูสิว่ามันน่ากินแค่ไหน งั้นก็โซฟีได้เวลาลองแล้วจ้ากินให้อร่อยนะ ว้าวทุกคนทำเพื่อหนูจริงๆเหรอเนี่ยดีใจจังเลยงั้นมาเริ่มจากชิ้นนี้กันเถอะพายนี่น่าสนใจจังและก็ตลกด้วยอ๋อกลิ่นก็หอมหอม ต้องลองซะแล้วอืมรู้เลยนี่เป็นยำของคุณย่าสุดยอดและต่อไปมาลองเค้กลาบูบูสีชมพูกัน โอ้โห มันแข็งจังเลยอะงั้นจะกินยังไงเนี่ย งั้นก็มาลองกัดหูกัน อืมอ๋อมันคือหมากฝรั่ง เดี๋ยวก่อนนะหนูอยากกินเค้กนี่นะไม่เอาแบบเนี้ย และเค้กก้อนสุดท้ายมันคือช็อกโกแลตลาบูบู ดูน่าอร่อยมาก อืม แล้วก็รสชาติดีจังเลย หนูชอบมากๆเชฟเป็นผู้ชนะยินดีด้วยค่ะโอ้ทุกคนได้ยินไหมอะ ฉันชนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลาบูบูกินสิฉันเหลือให้ด้วยนะ เจ๋งไปเลยอ่ะมันชอบมาก ครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำพาสต้า หนูหิวมากๆเลยเพราะงั้นเร่งมือหน่อยนะคะ เป็นไอเดียที่ดีมากฉันรู้เลยว่าต้องทำยังไง ในกระเป๋าของฉันมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ อ่าฮะใช่แล้ว เปิดกระป๋องและจากนั้นก็เทน้ำหยดลงไปและก็รอให้มันสุก เอ้ยแค่นี้ง่ายมากๆเห็นด้วยใช่ไหมคะเชฟเจ๋งไปเลยไม่เห็นด้วยงั้นฉันจะทำอย่างอื่นที่ดีกว่าเริ่มจากนูเทลล่า ตักมาช้อนใหญ่ๆและจากนั้น ก็เทแป้งลงไป และเราจะได้แป้งช็อกโกแลต อีกนิดเดียวใช่แล้ว เยี่ยมเลย และจากนั้นเราจะเอาช็อกโกแลตนี้ ใส่ลงไปในอุปกรณ์พิเศษของเรา และเราจะได้ เส้นที่นุ่มๆและน่ากิน ฉันอยากจะกินมันเองด้วยซ้ำ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วแต่ว่านี่ยังไม่หมดนะ ต่อไปฉันต้องการวิปครีม เอามาตกแต่งและมันจะเข้ากันกับช็อกโกแลตมาก จากนั้นโรยด้วยสปริงเกิลหลากสี เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว คุณย่าจะทำอะไรครับ ส่วนย่าจะใช้แป้งแพนเค้กทำเป็นเส้นบะหมี่ เยี่ยมมาก เอามาใส่ในชาม โอ้ยดูสิ ย่านี่ฉลาดจริงๆ มันดูเหมือนเส้นบะหมี่มากๆ และแน่นอนตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ และราดน้ำเชื่อมลงไป เท่านี้ก็เสร็จแล้ว อืม ดูเหมือนว่าบะหมี่ของฉันจะสุกแล้ว มาเช็คกัน ต้องลองหน่อย อืมอ๋อ ไม่นะ ทำไมมันเผ็ดขนาดเนี้ย แม่จ๋า มันเผ็ดเป็นพิเศษเลยฮะ ทำยังไงดี ให้ตายเถอะ ตอนนี้เหลือแค่ฐาน แล้วจะทำยังไงดี ฮะ นี่มันตลกจังเลยเธอจบแล้ว ลาบูบูของหนูอยากกินพาสต้า จะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกันนะ เออ ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างมาทำแทน เอาล่ะ ฉันต้องใช้สปาเกตตี้กับไส้กรอก หั่นไส้กรอกแล้วก็เสียบเส้นสปาเกตตี้เข้าไป อ่าฮะใช่แล้ว ทีนี้เอาไปต้มในกาต้มน้ำ เยี่ยมมาก ตักออกมาได้ เอามาใส่จาน และก็วาดหน้าด้วยซอสมะเขือเทศ ดูเหมือนปลาหมึกยักษ์เลย เจ๋งมาก โซฟีลองได้แล้วล่ะ ในที่สุดก็ได้ลองแล้ว เอ้ย แล้วนี่มันอะไรกันนะ ดูน่าหยะแหยง หนูจะไม่ลองเด็ดขาด แต่ว่าเส้นช็อกโกแลตนี่สิ ดูน่ากินมากๆ และยังมีวิปครีมด้วย น่าสนใจ อ๋ออร่อยจัง อ๋อแล้วนี่คืออะไรกัน อืม ใช้ช้อนตักไม่ได้อะงั้นใช้มือกินไปเลยดีกว่า หนูชอบสตรอเบอรี่ แล้วเส้นล่ะทำจากอะไร อ๋อ มันคือแพนเค้ก ว้าสุดยอดไปเลย เหลือเชื่อ อร่อยมากๆ คุณย่า นี่มันเจ๋งไปเลย คุณย่าเป็นผู้ชนะ โอ้ ขอบใจมากหลานรักอย่าพยายามจริงๆ แล้วลาบูบูเป็นอะไรนะ เขาตัดสินใจจะลองเหมือนกัน และเขาก็ชอบมาก และในครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำอมยิ้ม หนูอยากกินของหวานๆมากๆ โอ้เจ๋ง ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ก่อนอื่น ต้องเอาจุ๊บปะจุ๊บออกจากกระเป๋า นี่แหละใช้ได้เลย โอ้ เชฟ ฉันต้องการกระทะพอดีขอก่อนนะ ใช่ ละลายอมยิ้มไปเลยล่ะ ใช้เวลาไม่นานหรอก แน่นอนเราไม่ต้องการแท่ง เอาออกได้ และต่อไปฉันต้องการแม่พิมพ์กลมๆแบบนี้ขอบคุณนะเชฟ ทีนี้ก็เทคาราเมลลงไปในแม่พิมพ์ และก็เกลี่ยให้ทั่ว เออ แต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด โอ๊ยร้อนจังร้อนจังโอ๊ย ต้องทำให้มันเซ็ตตัวเร็วๆแล้ว ต้องใช้สเปรย์แช่แข็ง แบบนี้สิ ทีนี้ก็เอาช็อกโกแลตออกมา สุดยอด ต่อไปเราจะใช้ลูกกวาดช็อกโกแลต ทีนี้เอาอีกครึ่งมาประกบกัน และฉันก็ได้จุ๊บปะจุ๊บที่ใหญ่มาก และยังมีเซอร์ไพรส์ข้างในด้วย โอ้ สตรอเบอรี่ นี่สิที่อยากต้องการ เอามาเสียบไม้ และเราจะทำดอกกุหลาบสวยๆ นี่ไง ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน ต่อไปจุ่มลงไปในน้ำผึ้ง และย่าเป็นคนทำน้ำผึ้งเองเลยนะ นี่สีสวยจัง และที่สำคัญมีประโยชน์ด้วย ลูกอมแบบนี้ ส่วนฉันปอกสับปะรดเสร็จพอดี และจากนั้นใช้เครื่องมือนี้ เอาไส้ออกมา เยี่ยมมาก เราได้วงกลมสับปะรดแล้ว และจากนั้นเราจะใช้ช็อกโกแลตหักใส่ชาม และก็ละลาย ออกมาสมบูรณ์แบบ และต่อไปเอาสับปะรดเสียบไม้และจุ่มลงไปในช็อกโกแลต ฉันอยากทำช็อกโกแลตหลากสี มีสีแดงสีฟ้า และก็โรย sprinkle หลากสีด้วย สุดยอด เท่านี้ก็พร้อมกินแล้ว กินให้อร่อยนะจ๊ะ โอ้โห ทุกคนทำเร็วมากเลย เหลือเชื่อ อ๋อหนูอยากลองดอกไม้พวกนี้ก่อน โอ้ยทำไมมันแข็งจังเลยอะหนูกัดไม่ได้ ไม่เอาหรอกไม่กินแล้ว แล้วนี่คืออะไรอะดูน่ากิน อืม กลิ่นก็หอมหอมสับปะรดนี่นา ใช่ สับปะรดเคลือบช็อกโกแลตอร่อยมาก โอ้โห อะไรกันเนี่ย มีค้อนแปลว่าต้องทุบสินะ งั้นเราต้องทุบอมยิ้มนี่กัน ตุ้ม อ๋อ ในนี้มีลูกกวาดช็อกโกแลตมากมายเลย และก็อมยิ้มด้วย สุดยอด อืม เหลือเชื่อ หนูตัดสินใจแล้ว เจสเป็นผู้ชนะ เย้ชนะครั้งแรกของฉัน ลาบูบูมาอีกแล้วเหรอ แน่นอนเขาก็อยากลองเหมือนกัน ฮะ น่ารักจังเลยและเขาก็ชอบมาก ดีใจจัง ยินดีต้อนรับสู่ฉันทำอาหาร ก่อนอื่นหนูอยากทุกคนทำช็อกโกแลต มาเริ่มกันเลย ย่ารู้ว่าต้องทำยังไง ย่าต้องการอ่ะโอ้ย เชฟ คุณย่าสวยมากเลยครับ เชฟชอบย่ามาตลอดสินะ เฮ้ย คุณย่าทำอะไรอยู่ หัวใจเหรอ พอเลย คุณย่าถือสตรอเบอรี่ไว้ เชฟ เอาแม่พิมพ์รูปหัวใจไป เรามาทำอาหารกันเถอะ ใช่ เควนตินพูดถูก ไม่มีเวลาสำหรับความรู้สึก เราต้องทำอาหารให้กลอเรีย เริ่มจากเอาเส้นคูนาฟ่ามาบด และจากนั้นบดถั่วพิสตาชิโอให้ละเอียด ปั่นในเครื่องปั่น อ่าฮะใช่แล้ว เยี่ยมมาก ทีนี้เอามาผสมกับคูนาฟ่า ใช่เลย และจากนั้นฉันต้องการช็อกโกแลต เอามาใส่ชามแล้วก็ละลายมันด้วยไฟ ดูสิ ใช่แล้วสมบูรณ์แบบ โอ้เชฟ ขอบคุณครับ และทีนี้ก็เทช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์ เยี่ยมมาก จากนั้นเราจะใส่ไส้คูนาฟ่าและถั่วพิสตาชิโอลงไป เกลี่ยให้ทั่ว ทีนี้พลิกกลับด้านแล้วก็รอสักครู่ คุณย่าขอต่างหูได้ไหมครับ ได้สิจ้าเชฟเอาไปสิ ขอบคุณ และทีนี้เราจะขูดทองลงไปบนช็อกโกแลตสักหน่อย ออกมาสวยงาม โอ้เชฟ อัจฉริยะจริงๆ ฉลาดมาก ส่วนย่าก็เตรียมสตรอเบอรี่เสร็จแล้ว ย่าตัดเป็นรูปหัวใจและเอามาใส่ในแม่พิมพ์ จากนั้นก็เทช็อกโกแลตและไวท์ช็อกโกแลตผสมกัน เป็นการผสมผสานระหว่างช็อกโกแลตที่สวยงาม อาฮะออกมาน่ากินมาก จากนั้นเอาสเปรย์แช่แข็งแบบด่วนมาและอะเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันไม่ออกล่ะ คุณย่าเดี๋ยวผมช่วย โอ้เชฟ น่ารักจริงๆเลยนะ ช่วยย่าได้ทุกอย่าง โอ้ยทำไมหนาวจัง แข็ง โอ้ฝันร้ายชัดๆ เควนติน เดี๋ยวย่าทำให้เธออุ่นเดี๋ยวนี้ต้องใส่หมวก เฮ้ยข้ายังชั่ว ขอบคุณฮายา เอาล่ะต้องทำยังไงดีนะอ๋อใช่แล้ว ช็อกโกแลต ไว้ช็อกโกแลตแบบนี้แหละ หักใส่ในชามจากนั้นเทน้ำแฟนต้า แล้วจะละลายมันยังไงดีนะ โอ้ใช่แล้ว งั้นจะเคี้ยวหมากฝรั่งรสพริก โอ้เฮ้ยเผ็ดจังเลย ทีนี้หันไฟไปที่ชามยูฮูออกมาเป็นช็อกโกแลตส้ม เทใส่ในแม่พิมพ์ อืมน่ากินจังเลยอ่ะอยากกินเองด้วยซ้ำ ทีนี้มาตกแต่งด้วยใช่แล้วสายไหม มันอร่อยมากๆยำยำยำ ใส่ลงไปที่ช็อกโกแลตเลยสุดยอด และแน่นอนต้องแช่แข็งด้วยลูกอมเมนทอส โอ้โหเย็นฉ่ำไปเลยทำให้ช็อกโกแลตแข็ง เอาออกจากแม่พิมพ์ได้ทีนี้ช็อกโกแลตของผมก็เสร็จแล้วลองเลย ว้าวสวยจังเลยอะ แทบเราไม่ไหวแล้วมาลองกัน อืมอร่อยจังพิสตาชิโอนี่นะสุดยอดเจ๋งงั้นก็ไปกันต่อ เฮ้ยแล้วนี่มันคืออะไร ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่เจ๋งเลย และแน่นอนมาลองอันนี้ช็อกโกแลตส้ม อะไรกันเนี่ยมีสายไหมด้วยอ๋อแล้วก็อร่อยมากๆและใครเป็นผู้ชนะนะ ตัดสินใจแล้วทุกคนชนะ โอ้ถามจริงโอ้ดีใจจังเลยได้ยินไหมเราชนะ และครั้งนี้หนูขอทุกคนทำคุกกี้ หนูจะรอ โอ้เชฟ บอกสิว่าเราจะทำอะไร แน่นอนต้องเริ่มจากแป้งใช่แล้วล่ะ ย่าและเชฟจะทำแป้งเหมือนกัน สำหรับเราสองคนใส่แป้งและก็ใส่นม และจากนั้นเราจะตอกไข่ ถูกต้องจ้ะ เดี๋ยวย่าจะทำให้ และแน่นอนต้องใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานและก็ตีให้เข้ากันด้วยกันด้วย คุณย่าเชฟเป็นอะไรกันเนี่ยทำไมทำตัวแปลกๆอะโอ้ยช่างเถอะ งั้นผมจะใช้คุกกี้ช็อกโกแลตชิพสำเร็จรูป เปิดสิอ่าได้แล้ว อืมดูน่าอร่อยทีนี้ต้องบดคุกกี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆเริ่มเลยทุบๆๆๆอีกนิดนึง มันจะยิ่งอร่อย โอ้เควนตินหลานรักทำอะไรเนี่ย เรียบร้อยสุดยอดไปเลยกลิ่นก็น่ากินกว่าเดิม โอ้โอ้เกือบจะโดนย่านะอย่าทำแบบนั้นอีก หยุดฮะคุณย่าเอานี่ไป เอ็ม แอนด์ เอ็ม โอ้ลูกกวาดช็อกโกแลตย่าต้องการสำหรับคุกกี้พอดี งั้นก่อนอื่นก็มาตัดแป้งกัน และจากนั้นเราจะติดช็อกโกแลตที่คุกกี้ทุกชิ้น และทีนี้ก็เอาไปเข้าเตาอบ เยี่ยมมาก เหลือแค่รอให้มันสุกเท่านั้น และเชฟคิดอะไรออกจ๊ะ ไม่เราไม่ต้องการใช้ไม้นวดแป้งฉันจะรีดแป้งด้วยมือเปล่า มืออันทรงพลัง และมันจะออกมาเป็นคุกกี้หน้าแมว โอ้และทีนี้ต้องการมีดใช่ไหม ใช่ครับที่รักเรามาตัดคุกกี้กัน ใช่แล้วทีนี้ใช้ที่เผาทำให้สุก โอ้เยี่ยมเลยกลิ่นหอมจัง คุกกี้สุกแล้วเหลือแค่ตกแต่งคุกกี้ด้วยช็อกโกแลต วาดให้เป็นแมวน่ารักน่ารัก อ๋อและทีนี้ก็ใช้สีดำ วาดหนวดด้วยเสร็จแล้วเห็นด้วยใช่ไหมออกมาน่ารักมากเลย เห็นด้วยจ้าแต่คุกกี้ของย่าก็สุกแล้วเหมือนกันและมันดูเหมือนดอกไม้ กินให้อร่อยนะจ๊ะหลานรัก ว้าวทุกคนทำได้เกินความคาดหมายของหนูไปเลยคุกกี้ก็ดูเจ๋งมากเริ่มจากดอกไม้น่ารักน่ารักกัน อืมอร่อยจัง แล้วนี่คืออะไร อ๋อ แมวน้อยน่ารักจังเลยงั้นก็มาลองชิมกันเถอะ อร่อยมากๆเหมือนกัน โอ้โห และนี่มันคืออะไรเนี่ยคุกกี้ช็อกโกแลตนี่นะต้องลอง มีช็อกโกแลตแล้วก็วานิลาเหลือเชื่อ เอาล่ะผู้ชนะก็คือชิ้นนี้เควนตินชนะแล้ว เย้ ชนะแล้วขอบคุณนะน้องสาว และครั้งนี้หนูขอไข่หนูอยากทุกคนทำอร่อยๆนะ หนูจะรอ รับทราบงั้นก็มาเริ่มกันเลยก่อนอื่นเราต้องการไข่หลายๆฟอง ตอกไข่ใส่ชาม เยี่ยมมาก และจากนั้นต้องเอาไข่แดงออกมาให้หมด ต้องระวังอย่าทำให้มันแตกด้วย และต่อไปเทไข่ขาวใส่ในกระทะ ทอดไข่ให้สุก สุดยอดกลับด้าน เอามาใส่จาน และก็ชีสขูดชีสลงไปและจากนั้นใส่ไข่อีกแผ่นและชีสและไข่อีกแผ่น ใช่ทำเป็นชั้นๆดูน่ากินมากและก็วางไข่ดาวลงไป โอ้สวยงามโอ้ยไข่ต้มของย่าสุกแล้วโอ้มันร้อนมันร้อน ปอกไข่พอดีและก็หั่น จากนั้นเอาต้นหอมและก็มะเขือเทศมา ทำให้เป็นรูปสวยๆย่าพร้อมแล้วว่างๆก็ทักไหมผมได้ โอ้นึกออกแล้วดูสิผมมีอะไรมันคือมันฝรั่งทอดพริงเกิลส์รสเผ็ดด้วยแต่ผมจะไม่กิน ตอกไข่ลงไปในกระป๋องดีกว่า และจากนั้นก็เขย่าเขย่าให้เข้ากัน ฮ่าสุดยอดเลยอ่ะ ทีนี้กินมันฝรั่งด้วย โอ้ย โอ้ยเผ็ดมากเลย หันไปที่มันฝรั่งทอด โอ้ยเผ็ดร้อน โอ้ไอเดีย ผมจะขโมยเข็มถักไหมพรมของคุณย่ามา ทีนี้ก็เสียบลงไป เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว กินให้อร่อย อ๋อทุกคนทำเสร็จแล้วมากเลย งั้นก็มาเริ่มจากจานนี้กัน ไข่ต้ม อืม ก็เฉยๆอะ แล้วนี่คืออะไร โอ้โห แซนด์วิชไข่ดาวนี่นะ เจ๋งไปเลย ดูน่ากิน รสชาติจะเป็นยังไงนะ อืม หนูชอบนะ ใช่ เอาล่ะไปกันต่อ อะไรเนี่ย ไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนแล้วไม่เคยเห็นด้วย ต้องลอง อืม อร่อย อ๋อ ไม่นะ เผ็ดมากเลย ไม่ ไม่เอา หนูไม่ชอบแบบเนี้ย ผู้ชนะก็คือเชฟ โอ้ ฉันชนะแล้ว ดีใจจังเลย ขอบคุณทุกคน